อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย ขอประทานประนมนมจอมทำคุณประเสริฐ ผู้ข้าเกิดศาสนีมาปอศาสนา สาธุเด้อขอให้จิตแก่กล้ามาเพึงป่าละมี คุณพระศรีสันเพชรศาสดาจันเจ้า ข้าขอเอาสิบนิ้วองคุลีตั้งทูบหมู่กาพื้นคุณแก้วนอพุทธัง สาธุเด้อ โอ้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 ยนะ สาธุเด้อยังบ่ออกท่าตั้งลำต่อเป็นนิทาน ขอให้เสียงดีปานซ้ำโกลีลาลอง ขอให้เสียงนางองคือเสียงกาละเวกยามโอยโอคนโหตึงผู้บ่าวเซล ขั้นแม่บาดนี้แล้วสิลำต่อเป็นนิทาน นางสิขอสมมุติต่อเติมนิทานเข้า เดี๋ยวยงนางเงาสาวนางสิไปก่อนสิไปวอนพี่เจ้าสิไปเอา สิไปเอา ที่พระนางเฮ้ยสิไปเบา อีกันนะ โอ้โอ้โอ้ยน้อง นะ